เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับเป็นวันเริ่มต้นนะครับผมของการสั่งจองพันธุ์ข้าวนะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังนะครับสามารถสั่งจองกันได้เลยครับผมเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำครับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับหลังจากที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการรีวิวนะครับผมพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวนาปีหรือว่าข้าวนาปังนะครับทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับผมทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับในแต่ละพื้นที่นะครับผมนี่เนาะของแปลงแฮปปี้การเกษตรนะครับทั้ง 3-4 สาขานะครับ รวมไปจนถึงแปลงเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วครับผมสำหรับนาปีของเฮาเนาะ เราก็ได้ทำการหว่านปุ๋ยรับหมากรับรวงไปแล้วนะครับในทุกๆแปลงนะครับซึ่งต่อไปนี่ เขากสิม่านนะครับผมพี่น้องครับนี่หรือว่าการตั้งท้องนะครับหลังจากนั้นนะครับเขากสิยิงแควก็จะออกรวงนะครับผมหลังจากนั้นก็จะก้มจากก้มแล้วก็แก่แล้วก็สิเกี่ยวกันต่อไปนะครับผมนี่เนาะซึ่งผมยกตัวอย่างนะครับสำหรับแปลงข้าวแปลงนี้พี่น้องครับนี่ยับกันมาใกล้ๆเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวเตี้ย ขาวหอมวิสุทธ์นะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งลักษณะประจำพันธุ์นะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับผมนี่เนาะเอาก้มลงยังน้อยพี่น้องนะ นี่ครับผมนี่ เป็นข้าวเหนียวนะครับที่มีลักษณะต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมีผลผลิตนะครับผม มีผลผลิตนะครับที่ได้มากกว่า1ตันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งปกติกข6นะครับหรือว่า ข้าวสายพันธุ์ต่างๆนี่ได้บ่ถึง ครึ่งหนึ่งครับบ่ถึง500กิโลนะ แต่ว่านี่ก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมนี่เนาะ นี่อยู่ในพื้นที่ของแปลงแฮปปี้การเกษตรเนาะผมยกตัวอย่างนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมนั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับอย่าลืมสั่งจองมานะครับผม นี่คือสายพันธุ์แรกที่เราบอกจากันถึงนะครับเรื่องของการสั่งจองเนาะเอาสายพันธุ์ต่อไปจะเป็นอะไรเราไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่เราได้เบิ่งแปลงนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกถึงเรื่องของมื้อนี้ครับ1 ตุลาคมเป็นวัน pre-order นะครับสำหรับข้าวทุกสายพันธุ์นะครับผมแล้วแปลงตรงนี้นะครับมีชื่อสายพันธุ์ว่ากข24ครับใหม่ล่าสุดจากกรมการข้าวครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เบิ้งครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ออกหมากออกห่วงแล้วครับผมนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆสิเป็นยังไงเดี๋ยวมืออื่นเด้อสำหรับคลิปตัวนี้โดยเฉพาะเลยคือกข24นะครับจากกรมการข้าวนะครับแต่ว่ามือนี้ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ้งนะครับว่ากข24ก็อยู่ในลักษณะของการสั่งจองล่วงหน้าด้วยเช่นกันนะครับผม เอาส่วนสายพันธุ์ต่อไปสิเป็นสายพันธุ์หยังเข้าไปเบิ้งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับแปลงนี้ครับเป็นแปลงที่3ของเรานะครับที่พาพี่น้องปองปายนะครับได้มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะนั่นก็คือแปลงที่มีชื่อว่าข้าวเจ้าหอมสยามครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งอยู่พื้นที่มองนี้นะครับผมเป็นนาโคก เป็นนาดินทรายนะครับผมนี่เนาะซึ่งเพิ่นก็ดำเอาครับพี่น้องครับนี่ดำแค่กีบ2กีบเท่านั้นผลปรากฏว่าแตกกอดีคักปันยังครับพี่น้องครับนี่ สำหรับหอมสยามเป็นข้าวเจ้านาปีต้นเตี้ยนะครับที่มีผลผลิตสูง อ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับผมนี่นะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับผมได้ทำการเพาะปลูกนะครับในปีต่อไปนะครับผมดังนั้นฝากพี่น้องป้องไปนะครับในการสั่งจองเข้ามาเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับอยู่ในพื้นที่นี่ก็ประมาณเกือบ3ไร่นะครับผมซึ่งจากการที่ผมเบิ่งนี่คือบ่พ่อนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องปองไปผู้ที่สิทำการปลูกนะครับในปีต่อไปนะครับเนาะสำหรับที่นี่ครับแปลงข้าวเจ้าหอมสยามครับผมนี่เนาะเอาครับสำหรับตอนนี้ไปแปลงที่4กันได้เลยนะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเรามายังแปลงที่4ของเรานะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับเป็นข้าวเจ้านาปีที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของต้นนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของใบนะครับรวมถึงเรื่องของการแตกกอนะครับผมแล้วก็เบิ่งจากรูปทรงนี่ปุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมบ่ว่าสิแปลงได้ก็แล้วแต่นะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าข้าวเจ้าหอมอรวีครับพี่น้องครับเอาเบิ่งจากลักษณะของต้นของกอครับผมพี่น้องเนี่ยเพิ่นดำกีบเดียวเลยครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ดำกีบเดียวผลปรากฏว่าบุ้ยเป็นตะสอนให้เนาะ เอาเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเอาจังมาว่าจากันนะครับว่า สำหรับอยู่ที่นี่ครับหอมอรวีนั้นนะครับพิกัดนี่ อยู่พื้นที่ไหนนะครับรายละเอียดต่างๆเนาะ เอาสำหรับท้ายสุดนะครับสำหรับแปลงเขาหน้าปีมือนี้นะครับผมเอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับดังนั้นฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสำหรับข้าวที่เราเว้าจากันมานะครับตั้งแต่ต้นฮอดจบนะครับ สายพันธุ์แรกก็คือข้าวเหนียวขาวหอมวิสุทธิ์ สายพันธุ์ที่2ก็คือข้าวเหนียวกข24กข24สายพันธุ์ที่3ก็คือข้าวเจ้าหอมสยามแล้วก็สายพันธุ์ที่4ก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับแล้วก็เขาอีกหลายๆสายพันธุ์นะครับเอาฝากไว้พี่น้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับฝากเบอร์โทรไว้ท้ายสุดครับผมที่นี่ ข้าวเจ้าหอมอรวีครับผม